สัมผัสประสบการณ์ขับแท้งออฟโรด
ไม่ค่อยเห็นการจัดกิจกรรมลักษณะนี้นะครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ ได้เปิดโลกจริงๆค่ะ
ต้องซื้อคันที่2ค่ะ
นุ่มกว่าที่ผมคิดมากเลย
ผมก็อยากให้ทุกคนมาลองครับ
แนะนำให้ทุกคนได้มาลองขับเหมือนผมครับ
สัมผัสประสบการณ์ขับแท้งออฟโรดผมอยากลองอยู่แล้ว
รู้สึกสนใจเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยกล้าขับแบบนี้
เมื่อกี้ผมถูกใจมากตรงที่ตอนขึ้นทางชันมีจุดที่ต้องใช้ diff lock เป็นพิเศษเลยพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บล้อมันไปไม่ได้จำเป็นต้องใช้ diff lock มันเห็นสมรรถภาพรถแล้วก็ได้ลองสัมผัสดูด้วยราคาเนี่ยนุ่มกว่าที่ผมคิดมากเลยมันไม่กระแทกไม่อะไรแล้วสามารถค่อยๆเลี้ยงได้อย่าง soft ๆด้วยอะครับ
ประทับใจ instructor มากค่ะ ไม่เคยขับ แล้วก็เป็นคนขี้กลัวมาก เวลาเจอสถานการณ์นี้ก็จะค่อนข้างตกใจนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า instructor ที่เขาอธิบายอย่างเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าใจ อ๋อ อย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้
ถ้ามีโอกาสมาจอยกิจกรรมแบบนี้จะได้สัมผัสดูว่า feeling ของการขับขี่มันเป็นยังไง เพราะปกติเวลาเราไป test drive ตามศูนย์แล้วก็ได้ test อยู่บนท้องถนน ถ้าได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็คือรู้เลย
สำหรับส่วนตัวนะคะที่ลองขับก็คือรู้สึกว่าแท้งมันช่วยมากเลยค่ะทำให้การขับออฟโรดมันง่ายขึ้น มันไม่ได้รู้สึกยาก ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวเหมือนที่ดูไกลๆ
ขอบคุณ GWM อมรรัชดาครับที่จัดกิจกรรมนี้
เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ ได้เปิดโลกจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ประทับใจค่ะ เราได้ทดสอบรถเรา ในชีวิตประจำวันเราคงไม่มีโอกาสได้ไปทดสอบแบบนี้ เราคงไม่ได้ปีนเนินเอียงขนาดนี้ถ้าวันหนึ่งมันเกิดปัญหาจริงๆ เราเอามันอยู่ ซื้อเถอะ ราคาถูกชุดแต่งเยอะ คุ้มค่าค่ะ GWM อมรรัชดา อันนี้ไม่ใช่รถคันแรกเขาดูแลเราดีทำให้เราต้องซื้อคันที่2ค่ะ
โอ้ดีครับผม เพราะว่าเราซื้อรถ 4x4 มาแล้วยังมีประสบการณ์การขับออฟโรดมาก่อนนี่เราก็อยากจะเรียนรู้ว่าวิธีการขับ 4x4 เนี่ยปุ่มต่างๆในรถใช้งานยังไง แล้วมาใช้งานจริงใช้ยังไง GWM อมรรัชดานี่ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมาเป็นประสบการณ์ดีมากครับ
วันนี้ได้มาลองสนามออฟโรดแล้วรู้สึกว้าวกับการขับสี่ซึ่งไม่เคยขับมาก่อนในวันนี้สมรรถนะรถค่อนข้างดีครับ
ได้เปิดประสบการณ์ครับ ได้รู้ถึงสมรรถนะของรถที่แบบดีมากครับ
ผมชอบ station ทางเอียงแล้วก็ขึ้นเนินนะแรงรถค่อนข้างดีในการขึ้นเนินเนี่ยใช้ได้เลยครับเมื่อกี้ขับไปแล้วลงไปติดหล่มรถสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในการเอาตัวเองออกมาจากหล่มตรงนั้นได้คนที่สนใจซื้อรถกับ GWM นะครับมาดูได้เลยครับที่อมรรัชดาเนี่ยแนะนำดีทุกอย่างเลยครับบริการดีทุกคนเลยครับ
ขอบคุณ GWM อมรรัชดาที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ลูกค้าได้มาทดลองขับ แนะนำให้ทุกคนได้มาลองขับเหมือนผมครับ
ก็ประทับใจนะครับ ไม่ค่อยเห็นการจัดกิจกรรมลักษณะนี้นะครับ เราได้มาลองขับดูเราจะได้รู้feeling ของรถว่าเวลามันอยู่ในสนามออฟโรดเป็นยังไงเราชอบไหมอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกประทับใจหลายอย่างครับ หลายฟังก์ชันที่เขามีให้ถือว่าใช้งานได้โอเคมากๆครับ ผมไม่ทราบว่าแต่ละคนลังเลเรื่องอะไรครับ แต่ว่าถ้าประสิทธิภาพอะครับมั่นใจได้เลยครับ ถ้าอยากทราบจริงมาลองขับครับ ผมเองก็เห็น feed สั้นๆ ไม่กี่วัน แต่ว่าลงทะเบียนมาก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทางอมรถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมนี้อีก หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่พิเศษมากกว่านี้จะจัดทริปอะไรยาวๆอะไรเงี้ยครับทางอมรผมก็อยากให้ทุกคนมาลองครับ เราได้ลองมาร่วมกิจกรรมกันแล้วจะได้รู้ด้วยว่าประสิทธิภาพของรถแต่ละคันเป็นยังไงครับ